รู้จัก ‘จี๋ สุทธิรักษ์’ พระเอกดังดีกรีไม่ธรรมดา แท้จริงเป็นลูกชายนางเอกดัง ‘จี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร นักแสดงชายชาวไทย เกิดวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2536 จี๋เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงในมิวสิกวิดีโอ จากนั้นในปี พ.ศ. 2559 จี๋ก็ได้มีผลงานการแสดงในละครซิทคอมเรื่อง ครอบครัวตัวสลับ ต่อมาจี๋ก็ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดบรอดคาซท์ไทยเทเลวิชั่น และได้มีผลงานการแสดงละครกับต้นสังกัดเรื่องแรก เรื่อง บริษัทรักอุตรุด และซ่อนรักกามเทพ และหลังหมดสัญญาจี๋ก็เซ็นสัญญากับสังกัดใหม่ สกายบ็อกซ์ เอนเทอร์เทนเมนต์ ในปี พ.ศ. 2563 จี๋ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ครั้งแรก เรื่อง คลาสสิกอเกน จดหมาย สายฝน ร่มวิเศษ ด้านครอบครัว ‘จี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร เป็นบุตรชายของคุณพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตร นักร้องเพลงร็อกชื่อดัง กับคุณแจ็คเกอลิน อภิธนานนท์ อดีตนักแสดง และเป็นลูกเลี้ยงของหม่อมหลวง ณัฐกร เทวกุล ด้านการศึกษา ‘จี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนิเทศศาสตรบัณฑิต สาขาโฆษณาเชิงสร้างสรรค์สื่อการตลาด จากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และระดับปริญญาโท รัฐศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการปกครอง จากคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานการแสดง ผลงานโทรทัศน์ปี พ.ศ. 2560 กลรักเกมมายา รับบท กิต พ่อบ้านใจกล้าสตอรี่ รับบท กัน บริษัทรักอุตรุด เรื่อง ซ่อนรักกามเทพ รับบท มารุต บ่วงบรรจถร รับบท สุนัย ปี พ.ศ. 2561 เรื่อง ลับหลัง รับบท แพท เลิฟซองเลิฟซีรีส์ เรื่อง ก็เคยสัญญา รับบท ต่อ ปี พ.ศ. 2562 เพลิงรักเพลิงแค้น รับบท ต้น ลิขิตรักข้ามดวงดาว สลีปพีซโซไซตี้ เรื่อง คืนฝันลวง รับบท วิน ปี พ.ศ. 2563 มาเธอร์ เรียกฉันว่าแม่ รับบท ปราชญ์ ปี พ.ศ. 2564 ทีบ็อก ชายชรากับหมาบ้า รับบท เจเจ เกมรักสลับมิติ รับบท อคิน แอปป่วนเมือง รับบท เกียร์ ปี พ.ศ. 2565 เรียลเฟค โคตรปลอม รับบท ก๊อป ปี พ.ศ. 2566 ลิตเติ้ลฟรอมเดอะซัน ครั้งนั้นไม่เคยลืม รับบท ทาคุมิ สวีทเซนซอรี่ เรื่องรักหลากรส รับบท เชฟคาม ผู้ใหญ่ลี ศรีบานเย็น รับบท แบงค์ เกมรักทรยศ รับบท หมอตุลย์